โอเคครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมกดลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้เลยนะ พอเรากดเข้ามานะครับผมเราก็จะได้หน้าตาเว็บไซต์ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดแอดออนนะครับผมก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างๆเลยนะ แล้วก็สำหรับในเว็บไซต์นะครับผมเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวแอดออนบอกด้วยนะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาดูเข้ามาอ่านได้นะ อ่ะก็เลื่อนลงไปครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมานะครับ แล้วมันก็จะมีตัวหนังสือสีเขียวๆ2อันอย่างนี้เลยนะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Resource Pack กับ Behavior Pack นะ อ่ะก็มาเริ่มโหลดกันเลยนะครับผมก็กดไปที่ตัวหนังสือสีเขียวๆได้เลยนะ เดี๋ยวเริ่มจากในส่วนของตัว Resource Pack ก่อน อ่ะกดไปครับผม ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็กดติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปนะครับแล้วก็รอตรงนี้นะครับผมให้มันโหลดครบ 100% นะครับ พอมันครบ 100% นะครับผมมันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมก็กดคำว่า get download สีฟ้าตรงนี้ได้เลยนะครับ กดไปปุ๊บจากนั้นนะครับผมพอเรากด get download เสร็จนะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ก็จะมีให้โหลดในส่วนของตัว Resource Pack กับ Behavior Pack นะ ก็ทำการโหลดมา 2 ตัวเลยนะเริ่มจากในส่วนของResource Pack นะครับ กดไปปุ๊บมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเองอัตโนมัติเลยนะครับตอนนี้ก็คือโหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็มากดโหลด Behavior Pack นะครับผม ก็รอแป๊บนึงนะครับผมมันก็จะทำการโหลดให้เองอัตโนมัติเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือโหลดเสร็จมาแล้วนะครับผมในส่วนของตัวResource Pack แล้วก็ Behavior Pack นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่โหลดผ่านGoogle Chrome ใช่ไหมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมมากดตรง 3 จุดตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ลองสังเกตไฟล์ดูนะครับผมถ้ามันเป็นMC Pack อย่างนี้นะครับผมเราสามารถเปิดผ่านเจ้าตัวGoogle Chrome ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูกดไปปุ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะมีให้เราเลือก Minecraft อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็คือสามารถเปิดผ่านเจ้าตัวGoogle Chrome ได้เลยนะ โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องแตกไฟล์อะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่านะครับผมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่โหลดผ่านพวกตัวเบราว์เซอร์หรือว่าตัวGoogle Chrome แบบผมเนี่ยแล้วโหลดมาใช่ไหมมันมีคำว่า.zip ข้างหลังอย่างนี้นะครับผม อ่ะนามสกุลไฟล์มันเป็นอย่างนี้ นะครับผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมวิธีการแก้เลยนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนชื่อนะ ถ้าเกิดมันมีคำว่า .zip ใช่ไหมเรากดไปเนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะไม่มีให้เปิดผ่าน Minecraft นะ มันจะเด้งเข้าพวก โปรแกรมแตกไฟล์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดเรามีพวกโปรแกรมแตกไฟล์อยู่ในเครื่องนะครับผมนะ ก็วิธีการแก้เลยนะครับผมสำหรับใครที่สามารถเปลี่ยนชื่อผ่านในตัวเบราว์เซอร์ได้นะ ซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวGoogle Chrome ใช่ไหมก็เนี่ยครับผมเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะเนี่ย ก็ลบคำว่า .zip ออกไปนะครับเนี่ยแล้วก็อย่าลืมคำว่าจุดด้วยนะ ให้นามสกุลไฟล์เนี่ยมันเหลือแค่คำว่า .mcpack เท่านั้นนะ ก็กดตกลงไปถ้ามันขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจนะ ก็กดยืนยันไป ให้มันเหลือแค่นี้นะครับ พอมันเหลือแค่นี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดผ่านตัว Minecraft ได้ปกตินะครับคราวนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบไม่สามารถเปลี่ยนชื่อหรืออะไรในตัวเบราว์เซอร์ที่เราโหลดมาได้เลยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยมาโหลดแอปที่มีชื่อว่า RS File Explorer ตัวนี้นะครับ ก็ไปโหลดมานะ พอโหลดเสร็จนะครับผมก็ทำการเข้าตัวแอปได้เลย คราวนี้นะครับผมพอเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมไปหานะว่าเราดาวน์โหลดไฟล์ตัว add-on เนี่ยเก็บไว้ในไหนนะซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมือถือมันก็จะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดให้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยไอโฟลเดอร์อันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยไปเปลี่ยนเส้นทางการดาวน์โหลดเนี่ยก็ต้องไปหากันเอาเองนะว่าเครื่องคุณผู้ชมเนี่ยไปตั้งไว้ที่ไหนนะซึ่งของผมมันก็อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตามปกตินะผมไม่ได้ไปแก้ไขอะไรนะครับจากนั้นก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมนามสกุลไฟล์ผมมันยังเป็น mcpack แบบปกตินะก็สามารถที่จะกดเปิดผ่านตัว Minecraft ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับผมที่โหลดมาแล้วนะครับมันมีคำว่า zip นะครับผมก็เหมือนเดิมครับง่ายๆครับผมแค่เปลี่ยนชื่อนะตอนนี้คือมันยังไม่มี zip ใช่ไหมเนี่ยบางคนโหลดมาแบบมือถือมันจะเพิ่มไอ้คำว่า zip มาให้เองนะครับผมนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือต้องเปลี่ยนชื่อนะถ้าเกิดตัวไฟล์ add-on ของเราเนี่ยมันเป็นรูป zip อย่างนี้ใช่ไหมก็ง่ายๆครับผมอย่างที่บอกเลยครับแค่เปลี่ยนชื่อนะครับเนี่ยกดเปลี่ยนชื่อนะครับผมลบคำว่า .zip ออกข้างหลังแค่นี้ให้นามสกุลไฟล์มันเหลือแค่คำว่า .mcpack แค่นี้เลยเห็นไหมพอเรากดเปลี่ยนชื่อปุ๊บตัวไฟล์มันก็จะเปลี่ยนนะครับมันก็จะไม่ได้เป็นรูปzip สีฟ้าแล้วนะครับคราวนี้นะครับผมพอเราทำการเปลี่ยนชื่ออะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะก็เช็คดูดีๆนะครับว่านามสกุลไฟล์มันเป็น .mcpack ไหมนี่ก็คือถูกต้องทั้ง2ตัวนะทั้งตัวbehavior pack แล้วก็ resource pack พอคราวนี้นะครับผมพอเรามั่นใจว่ามันถูกต้องแล้วนะครับก็กดไปที่ตัวไฟล์ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นถามอย่างนี้ใช่ไหมก็ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนใจนะก็เลื่อนหาแค่เฉพาะ Minecraft ก็พอนะครับนี่อันนี้ก็ติ๊ก Minecraft ไปนะครับแล้วก็เลือกเลยนะครับว่าจะเป็นเสมอหรือเฉพาะครั้งนี้นะถ้าเกิดเราติ๊กเสมอนะครับเวลาเราโหลด add-on มารอบหน้าใช่ไหมแล้วเรามาลง add-on เนี่ยมันก็จะเด้งเข้า Minecraft เลยก็คือมันจะไม่ถามอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมจะเลือกแค่เฉพาะครั้งนี้พอนะก็กดไป แล้วก็รอนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในเกมนะครับนี่แล้วมันก็จะขึ้น import started นะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือผ่านแล้วนะครับแต่ว่าเราต้องไปลง2อันนะเมื่อกี้ผมเลือกเป็นในส่วนของ Resource Pack มาก่อนใช่ไหมจากนั้นนะครับก็มาเลือกในส่วนของ Behavior ต่อนะครับเมื่อกี้ผมกด Resource Pack ไปใช่ไหมก็เหมือนเดิมครับผมเลือก Minecraft นะครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้ามาในตัวเกมเองอีกเหมือนเดิมนะครับนี่มันก็จะขึ้น import started เหมือนเดิมนะครับ ต้องลง2อันนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลง add-on กันต่อนะครับว่าจะลงเล่นยังไงนะครับโอเคครับคราวนี้นะครับวิธีการลง add-on นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมให้คุณผู้ชมเนี่ยกดคำว่า play นะครับแล้วก็กดคำว่า create new world นะครับแล้วก็กดคำว่า create new world อีกทีนึง นะครับในส่วนของ game mode นะครับผมแนะนำให้เล่นในโหมด survival นะเพราะว่ายังไงคุณผู้ชมก็คงนำ add-on อันนี้เนี่ยไปเล่นในโหมดsurvival หรือว่าเอาชีวิตรอดอยู่แล้วเนาะก็คงไม่แบบว่าไปเล่นแบบว่าตัดแบบโหมด creative หรอกนะครับผมนะจากนั้นนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเลื่อนลงมาตรงคำว่า resource pack นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับผม onet นะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะก็กดไปครับผมจากนั้นนะครับก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยหา add-on ที่มีชื่อว่า Raiyon's Tree Chop V1.8 อันนี้นะก็กดคำว่า activate ด้านหลังนะครับแล้วก็ให้มาเช็คตรงคำว่า active ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมาอยู่ในตรงช่อง active เนี่ยก็คือลง add-on ผ่านแล้วนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับก็มาที่คำว่า behavior pack ต่อนะครับ แล้วก็หาตัว add-on เดิมเลยนะครับ ชื่อมันจะเหมือนกันนะนี่ Raiyon's Tree Chop V 1.8 นะ ก็เหมือนเดิมครับผมกด Activate ด้านหลัง แล้วก็มาเช็คตรงคำว่า Active นะครับถ้ามันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือลง add-on ผ่านแล้วนะครับนี่ก็เช็คดูนะครับผมทั้งคู่เลยนะResource Pack อยู่ไหมก็อยู่นะครับ Behavior Pack อยู่นะครับ อันนี้คือผ่านแล้วนะ จากนั้นก็มาที่คำว่า Experiment นะครับ ในส่วนของ Experiment เนี่ยสำหรับผมนะผมก็จะเปิดหมดเลยนะครับผมการ add-on มันบั๊กนะนี่ผมก็จะเปิดหมดอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมพอเสร็จก็ทำการสร้างโลกได้เลยนะครับ กดคำว่า Creator นะครับ ก็สร้างไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในตัว map เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า add-on มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะสำหรับ add-on ตัดไม้ทีเดียวแล้วก็ร่วงทั้งต้นนะ ก็วิธีการใช้นะครับ ไม่ใช่การที่คุณผู้ชมไปตัดอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าตัดอย่างนี้คือมันจะไม่มีผลนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเราดู เห็นไหมถ้าตัดอย่างนี้ก็คือมันจะแบบตัดแบบปกติเลยนะครับ ของตัวเกมนะครับ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะแบบตัดทีละบล็อก drop ทีละบล็อกอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวิธีการใช้งาน add-on นะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยกดย่ออย่างนี้ แล้วกดทุบไปครับผม เดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ นี่เห็นไหม แล้วก็ทุบไปเรื่อยๆนะครับ นี่มันก็จะร่วงทั้งต้นอย่างนี้เลย นั่นเองนะครับ นี่นะ ถ้าเกิดเราแบบว่ากดตีแบบปกติเนี่ย มันก็จะตัดแบบปกติของตัวเกมเลยนะครับ เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเรากดย่อแล้วกดตีเนี่ย มันก็จะเป็นการแบบตัดทั้งต้นนะครับ นี่ ให้มันตัดไส้ในอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะร่วงทั้งต้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ add-on อันนี้นะครับ มันสามารถตัดไม้ได้แบบทุกรูปแบบเลยนะ ก็คือมันไม่ได้แบบว่าตัดเป็นแนวตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกมาตัดต้นไม้ที่มันเป็นแฉกๆอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็สามารถที่จะร่วงทั้งต้นได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยมันอาจจะช้าตอนที่เราตัดไอ้บล็อกแรกหน่อยนะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมก็คือมันจะร่วงหมดเลยนะครับ ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าไม้จะอยู่ทรงไหนนะครับ ก็สามารถตัดได้นะเดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้ให้ดูนะ ดูทรงมันดิ <laughs> นะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะร่วงทั้งต้นไหม เนี่ยมันอาจจะเสียตรงนี้นิดนึงนะ ตรงที่มันต้องตัดข้างในไอ้ไม้มันด้วยเนี่ยนะครับผมนะ นี่เห็นไหมมันก็จะร่วงหมดเลยนะครับ โคตรดีโคตรสะดวก แล้วก็สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับ add-on อันนี้นะ ก็คือเราไม่สามารถที่จะตัดไม้ที่เราวางเองได้นะ ซึ่งคิดว่าทางผู้พัฒนา add-on เนี่ยเขาน่าจะทำมาเอาไว้กันแบบกรณีอะไรนะเขาเรียกว่ากรณีที่เราสร้างบ้านนะครับผมนะเผื่อแบบเรามือไปลั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ คือมันต้องเป็นไม้ที่มันเกิดจากธรรมชาติเท่านั้นน่ะ คือมันถึงจะตัดได้เห็นไหมเนี่ยนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมคิดว่าเป็นไม้ที่ผมแปรรูปมาใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาเป็นไม้นี้เลยนะครับ ที่ยังไม่ได้แปรนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะครับ ว่ามันไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับผมถ้าเป็นไม้ที่เราวางขึ้นมาเองนะ อุ้ยเกือบตายนะครับผมเดี๋ยวผมกดย่อให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมก็คือมันจะไม่ร่วงนะครับผมนะอันนี้คิดว่าน่าจะทำไว้แบบกรณีแบบว่าเราสร้างบ้านไว้อะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดเราเผลอไปตัดอะไรเงี้ยนะบ้านได้พังหมดแน่นะครับถ้าเกิดใครสร้างบ้านไม้อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าขวานนะครับผมถ้าเกิดเวลาเรากดใช้งาน add-on เนี่ยมันจะตัดเท่ากันหมดเลยนะความเร็วอะ เนี่ยอันนี้เป็นขวานไม้นะ เนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตความเร็วดูนะคือผมลองทดสอบแล้วนะครับคือความเร็วมันเท่ากันนะครับผมอันนี้ตัดไม่ติด เนี่ย ความเร็วในการตัดคือมันดูเหมือนมันเท่ากันนะครับผมนะผมจะสลับขวานไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเห็นไหม คือรู้สึกว่าขวานมันแบบความเร็วในการตีอ่ะมันเท่ากันหมดเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมเองก็ไม่ได้มานั่งจับวิเวลาเลยนะแต่ว่าความรู้สึกนะแบบความรู้สึกผมอ่ะ เนี่ย มันดูรู้สึกเหมือนมันเท่ากันอ่ะนะครับผมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้มันเป็นความรู้สึกผมล้วนๆไงแต่มันอาจจะไวกว่าก็ได้นะ เนี่ย คือผมมองว่ามันดูเท่ากันนะครับ เนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดเราตัดแบบไม่ย่อนะครับผมแบบตัดแบบปกติอ่ะขวานมันก็จะมีความเร็วของมันแบบปกติเลยเห็นไหมเนี่ยก็คือปกติของมันเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ add-on เนี่ยก็คือกดย่อใช่ไหมถ้าที่ผมลองตัดให้ดูเมื่อกี้ความรู้สึกผมคือมันดูเหมือนแบบมันเท่ากันนะอันนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนที่มีชื่อว่า Raiyon's Tree Chop นะก็สำหรับใครที่เป็นคนที่แบบชอบสร้างบ้านไม้หรือว่าชอบตัดไม้แต่ว่าขี้เกียจตัดนานๆอะไรเงี้ยนะครับผมก็เอาแอดออนนี้ไปตัดนะครับผมไปใช้นะเพราะว่ามันสะดวกมากนะครับผมและค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบตัดไม้นั่นเองนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดยังไงนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับใครไม่เข้าใจอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย